เมื่อบวชภิกษุใหม่ได้วันที่ 12 มื้อนี้วันศุกร์ที่ 9 10 11 12 เป็นวันจันทร์เนาะ แม่นบ่วะ ฮะ บ่ ก็สั่งหลักว่าตอนเป็นวันที่ 12 มันบ่จื่อหยังแล้วเด้ เตรียมตัวเคี่ยวเข็นกันเองเด้อ บักนาแหล่ ฝ่ามือเด้มึงบาดนี้ <laughs> เคี่ยวเข็นกันตั๊ว หังให้ไปเฮ็ดเวียกเด้ เคี่ยวแต่ยามมื้อแลงก็พอ ให้หลวงพี่ปวกกับหมู่อันองค์ดำนี่ งูดำ เป็นผู้แนะให้ การบวชมันก็เป็นของเฮ็ดได้ยากอยู่ดอก โลกเขาสอนกันให้สร้างอนาคต ให้ตั้งใจเรียนหนังสือ ให้ขยัน ให้อดทน ให้หลายๆ อย่าง ให้เกิดความประสบความสำเร็จในชีวิต ฐานะการงานการเงินมั่นคง นี่คือทางโลกจะเป็นแบบนั้น บ่มีผู้ใดสอนลูกเจ้าของจักคนดอกว่า ให้ไปเป็นพระอรหันต์ให้แม่ให้พ่อจักคนในเด้อหล่า บ่มีนะ บ่มีเลย มีแต่อยากให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเศรษฐี ให้เป็นเจ้าเป็นนาย จักไผสิมาเป็นขี้ข้าให้ใช้ มีแต่เจ้าแต่นายเบิดหลายก็ดีเนาะ ไผสิดำนาให้กิน ไผสิปลูกบักหุ่งบักแตง ปลูกเฮ็ดสวน ปลูกบักพริกมาขาย ปลูกตะไคร้หัวหอมเนาะ เนี่ย โลกเขาสิสอนตั้งแต่ไปในทางให้ร่ำให้รวย ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ให้เป็นเจ้านายใหญ่โต ให้มีชื่อมีเสียงเด้ แต่ว่าบ่มีพ่อแม่ผู้ใดก็ซ่างเถอะ บ่มีเลย สิอยากให้ลูกเป็นพระอรหันต์ นั่นแหละจั่งว่าการบวชเนี่ยเป็นของเฮ็ดได้ยาก เปรียบเสมือนดึกว่าลากงัวลากควายเข้าโรงฆ่าสัตว์ ความเป็นสัตว์อยู่ในโตของคนผู้นั้นผู้นั้นทุกชนิดเด้ บาดเป็นหมาก็เป็นเด้ ส่วนมากเป็นหมาหลายกว่า ว้อ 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 คุยโว้โอ้อวด เห่าคนนั้นเห่าคนนี้ แต่ว่าบ่เคยเห่าเจ้าของ อยากกัดคนนั้นอยากกัดคนนี้ บ่กัดเจ้าของ นั่นแหละ เป็นเหี้ยก็มีเด้ อยู่ในหั่น ทั้งงัวทั้งควาย เป็นเหี้ย รวมแล้วคือสารพัดสัตว์ ไอ้สัตว์ เข้าใจว่าล่ะ สัตว์ต่างๆ ในตัวเฮานี่เยอะแยะ พวกเจ้ากินกุ้งไปเท่าใด กินกุ้ง กินปลา กินปู กินหอย ไปเท่าใด งัวควาย สารพัดเด้อยู่ในร่างกายเฮานั่นแหละ บัดนี้เฮาบวชเข้ามาแล้วเฮาก็มาเสียสละออกจากความเป็นสัตว์ สัตว์แปลว่าผู้ยังข้องอยู่เกี่ยวอยู่ ในอารมณ์ยินดีพอใจ ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงนี่แปลว่าสัตว์จึงมีการ ฆ่าปล้นกี้ลักหรือข่มขืนตลอดทั้งกินเหล้าเมายาแหละ นั่นแหละความเป็นสัตว์มันอยู่ในจิตใจเฮาสัตว์ตัวลึกๆแท้ๆความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นผู้มีอิทธิพลผู้มีอำนาจผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าบ่เคยคิด เรื่องความตาย มีแต่คิดอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ แหละ การบวชจึงมา สลัดสละความเป็นสัตว์อยู่ในหัวใจนี่อยู่ในความรู้สึกของเฮานี่ คิดเบิ่งดีๆเด้ออย่าว่าเจ้าของประเสริฐ โหดเหี้ยมที่สุดกับคนนี่แหละ กับสัตว์มนุษย์นี่แหละจักละโหดเหี้ยมที่สุด เวลากี้ปูก็ถิ่มลงไฟเลยกี้กบกี้เขียดกี้หอยหอยมันหังบ่มีตีนบ่มีมือแลน ถิ่มลง เน็กมันไว้น้ำ เลือดของมันนั่นน่ะขาวๆฟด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 ขึ้นมา กินปลาดิบกินกุ้งดิบกินหอยดิบก็กิน กินสัตว์ดิบๆก็กินกินงัวกินควายดิบๆก็กิน แม่นบ่ล่ะ เอาแล้วถ้าลองมีอูฐอยู่ในเฮาเนี่ยกูก็ก้อยอูฐแน่ก้อยม้าลายแน่เนาะ กินเบิดเด้ เสือ อยู่นำป่าก็อยากเบิดก็ว่าคนเอามากิน แม่นบ่ล่ะ เก้งกวางเสือหมูป่ากระทิงแรดกินเบิด นั่นแหละอย่าคิดว่าเจ้าของประเสริฐ และเสือนักบวชก็จัง มาคอยสละออก สละออกจากความเห็นแก่ตัวจากความเป็นสัตว์เอาสัตว์ออกจากใจเฮา เอาสัตว์ออกสัตว์แปลว่าผู้ข้องเกี่ยวอยู่ ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สละออกเบิดเลยความโลภนั่นแหละ ความโลภนั่นแหละสัตว์อีกก็เลยนี่มันสารพัดสัตว์โลภก็อยู่ในสัตว์มนุษย์โกรธก็อยู่ในสัตว์มนุษย์หลงก็อยู่ในสัตว์มนุษย์ อย่าคิดว่าเจ้าของประเสริฐ และพระพุทธเจ้า จึงมีหนทางให้พวกเขาออกจากความเป็นสัตว์ นะ หนทางโลกเขาว่าพระนี่ สอนให้ย่ำอยู่กับที่ มันบ่ดีบ่ เขาเจ้ามาฝึกหัดปฏิบัติตนเองเขาเจ้ามาบวชมันจังบ่ได้ออกไปแย่งเมียมึงเด้สัตว์ ดีบ่ดีพระอยู่ในนี่สึกออกไปไปแย่งเอาเมียมึงหั่น สำหรับผู้แย่เข้ามา แย่งเมียมึงนี่แย่งงานมึงแย่งเงินมึง ดีบ่ดีไปเกเร กินเหล้าเมายาติดยาบงยาบ้าปล้นมึงได้สั่น ฆ่าลูกเมียมึงได้สั่น จั่งซั่นแล้ว อย่าแย่มาเด้ กูบ่ได้สนไผเด้ นั่นแหละ ว่าสอนไปแต่แนวทางที่บ่สร้างสรรค์บ่เจริญว่าซั่น เจริญโดยการไปฆ่าเงินฆ่ามึงนี่บ่เจริญโดยการไปแย่งเอาเมียมึงนี่บ่ โดยการไปแย่งอาชีพการงานการเงินมึงนี่บ่บางที่เขาออกไปติดยงติดยา ไปทางไปปล้นกี้ขามึงนี่บ่ นั่นเห็นบ่ล่ะ มึงสิดีเลิศประเสริฐสักใดมึงยังไปแย่งเมียคนอื่นอยู่บักห่านั่น <laughs> ยังไปหาแย่งเงินแย่งงานคนนั้นคนนี้อิจฉาริษยาคนนั้นคนนี้อยู่นี่มัน เข้าสู่หนทางการฝึกตนเพื่อให้เขาถึงความประเสริฐ มนุษย์เป็นแปลว่าผู้ฝึกตนได้เข้าสู่หนทางอันประเสริฐได้เด้ ประเสริฐคือเป็นผู้มีคุณต่อ โลกต่อบุคคลต่อสัตว์ต่างๆสร้างสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ให้กับบุคคลสัตว์สิ่งของได้นี่คือผู้ประเสริฐประเสริฐต้องประเสริฐไปด้วยคุณธรรม คุณคือสร้าง อันใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์ ธรรมคือตามความเป็นจริง สร้างไปตามความเป็นจริงโดยบ่เบียดเบียนโดยบ่ทำลายผู้ใดให้เสียชีวิตและทรัพย์สินก็ นั่นแหละความประเสริฐ ของสัตว์เหล่านี้ ลอกคราบสัตว์ออกสัตว์โลภสัตว์โกรธสัตว์หลงในตัวเองเฮาค่อยๆลอกออกลอกออก ผู้ใดเป็นโสดาก็ ลอกคราบสัตว์ออกไป 25% ผู้ใดเป็นพระสกิทาคามีความเป็นสัตว์ เหลืออยู่ 50% ผู้ใดเป็นอนาคามีเหลือ 25% ผู้ใดพ้นจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง บ่มีความเป็นสัตว์ บ่เป็นหยังพอบ่เป็นอิหยังอีก บ่เป็นอิหยังเสียเลย ที่เขาเจ้าใส่ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์แปลว่าผู้วางมือ จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อรหัตตะจึงเรียกว่าอรหัตตผล วางมือออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อย่าแย่มาได้อันนี้ ถือว่าเขาบ่บวชนี่100 กว่าองค์อยู่ในนี่ อาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่งติดยาไปในแถวบ้านมึงนั่นแหละฆ่ามึงก็ได้ ข่มขืนลูกเมียมึงก็ได้ นั่นแหละ แน่จริงมึงมาบวชที่มึงบ่เว้าดอกเทว่าเรื่องบวชเนาะพอความเป็นสัตว์ทุกชนิดเต็มอยู่ในมันอยู่แล้วนะ นั่นแหละ <coughs> จังว่าบ่มีผู้ใดสอนลูกให้ อนาคตนี่เป็นพระอรหันต์เด้อล่ะบ่มี มีแต่อนาคตให้เป็นเจ้านาย ให้เป็นตำรวจ ให้เป็นทหารเอายศใหญ่ๆให้เป็นหมอเป็นพยาบาลให้เป็นนั่นเป็นนี่ จั่งซั้นแล้ว แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดกล้าปฏิเสธคนมีลูกอยู่นี่ สิบ่คุมลูกไปเรียนหนังสือเก่งๆ สิบ่จ่มย้านบ่ชนะเขา เอาแม่ บ่มี นั่นแหละ เฮานี่สอนวางความอยากได้ดีมีเป็นในโลกเด้ มีจุดหมายเดียวคือ บ่มาเกิดอีก บ่มาแย่งเงิน แย่งงาน แย่งผัว แย่งเมียกับไผอีก มีจุดหมายเดียวนี้เท่านั้นเด้ บ่มาแย่งขี้ดินขี้ดอนไผอีก บ่มาแย่งเรือกสวนไร่นา บ่แย่งป่าอ้อย บ่มาแย่งกินเหล้ากับไผอีก บ่มาแย่งฆ่าสัตว์กับไผ บ่มาตั๋วผู้ใดอีก นี่เฮาสอนจุดเดียวคือ เข้าสู่นิพพานอย่างเดียวเด้ นั่นแหละ อนาคตคือพวกเฮานี่ทำลายอนาคตทั้งโลก คือบ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง เอาสมบัติจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่มาให้เฮา บ่ได้มีค่าเศษเสี้ยวอิหยังกับเฮาเลยเด้นะ มันบ่ฮู้จักฮอดจักรพรรดิพุ้น อันซ้ำอันเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือเป็นกษัตริย์ครองโลกนะ มันยังบ่ได้สนใจตัวนั้นเลย บ่มีค่า ท่อขี้กระเทอะน้ำลายซ้ำ นั่นแหละ ว่าอนาคตมันสิไปไสนะ อนาคตแต่ละคน พวกเฮาคิดเบิ่งดีๆเนี่ยเด้อ อนาคตเจ้าของอยู่ไส เท่านั้นแหละ เป็นเจ้าเป็นนายก็ไปคดไปโกงคน ไปคดไปโกงไปร่ำไปรวยนั่น อนาคตสูงสุดของแต่ละคนคือตาย บ่มีผู้ใดตัวนี้ได้เลย บ่มีผู้ใดรอดพ้นจากความป่วย ความเจ็บ และความตายได้เลย เกิดแล้วที่จะไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ตาย ไม่มี นี่คืออนาคต พวกเฮาฮู้อนาคตอยู่แล้ว เป็นหยังเฮาคือบ่สลัดเห็นความเป็นสัตว์อยู่ในตัวเอง เอาสัตว์ทุกชนิดอยู่ในตัวเฮาออกให้มันได้ อยู่ในจิตใจเฮาออกให้มันได้ เฮาเห็นโทษแห่งความโลภนี่แหละเว้ย อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น เฮ็ดให้ฆ่าก็ได้ ทั้งคนและสัตว์ ลักปล้นจี้ก็ได้ ทั้งคนและสัตว์ ประพฤติผิดในกาม บังคับข่มขืนใจ ข่มขืนกายก็ได้ โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ได้ กินเหล้าก็ได้ ให้ผู้อื่นกินก็ได้ ทำให้ตัวเองเสียสติก็ได้ หรือเล่ห์เหลี่ยมให้ผู้อื่นเสียสติก็ได้ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองหวัง ความโลภ สัตว์โลภ นั่นแหละจั่งว่า พวกเฮาสิสละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ ซั่นสิว่าการบวชนี่เปรียบเสมือนว่า ลากคนผู้นั้นแหละ เข้าโรงฆ่าสัตว์ ความเป็นสัตว์อยู่ในจิตใจเฮาเอง อนาคตสุดท้ายของคนอยู่ไสเดี๋ยวนี้ นายพลนายพันก็เผาถิ่มหลายแล้วนี่เนาะ นายพลนายพันก็เลย เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่มีมาแล้วแต่ดั้งเดิม ก็เฮาก็ได้อ่านจนในสื่อเนี่ย องค์นั่น องค์นี้ องค์นี้ องค์นั่น ตายเบิดแล้ว นั่นคืออนาคต พวกเฮาจงเฮ็ดให้มันเบิดอนาคต อนาคตคือเฮาบ่กลับมาเกิดอีก อนาคตคือบ่มีความหวัง ทำลายความเห็นแก่ตัว ทำลายความโลภในตัวเอง ดีแล้วเด้ มีผู้มาบวช มันจั่งบ่ได้ไปแย่งเมียบักอันนั้น แต่ว่ามันเป็นตาแย่งบ่เบิดละว่า อืดหืดอยู่หั่นนะ เนาะ เอดเฮดอยู่ <laughs> นั่นแหละ อย่ามาแย่เด้ <coughs> เฮาบวชโดยพระธรรม เฮาบวชโดยพระวินัย เฮาบวชโดยเพราะว่าเฮาเห็นความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ที่มีความเกิดแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายเป็นธรรมดา เฮาบวชโดยพระธรรมอันนี้ ที่จะหนีพ้นความตายไม่มี เฮาบวชเพราะว่าเฮาเห็นหนทางแห่งการดับทุกข์ หนทางแห่งการหมดความเวียนว่ายตายเกิด หยุดการเวียนว่ายตายเกิด หนทางแห่งอริยสัจ หนทางแห่งพระนิพพาน เฮาบวชเพราะว่าอันนี้เด้ เฮาบ่ได้บวชนำคนผู้สิศรัทธาหรือบ่ศรัทธา บ่ได้สนใจหม่องหั้น นั่นแหละ เพราะว่าเฮาเห็นหนทางแล้ว นี่ ความจริงสัตว์ทั้งหลายที่จะไม่กลับมาเกิดอีก อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ สัตว์ทั้งหลายเมื่อหยุดความคิดปรุงแต่ง แสวงหาในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อารมณ์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ นั่นแหละเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิด หยุดที่จิตของเฮาเอง หยุดที่กิริยาของจิต คืออาการคิดนั่นแหละ คือกิริยาของจิต โดยการทำฌานมั่ง ทำสมาธิมั่ง นั่น ตัวนี้ต่างหาก เฮาบวชนำตัวนี้ แล้วก็เฮาเห็นความจริงของสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป เพราะความไม่รู้นั่นแหละ ทำให้คิดปรุงแต่งในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น จึงดิ้นรนแสวงหา ก่อเกิดการทำร้ายซึ่งกันและกัน เก็บไว้เป็นอารมณ์แห่งความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่ง นี่สัตว์ทั้งหลายมันเกิดแบบนี้ ผู้ที่พ้นจากความเป็นสัตว์คือบ่คิด ผู้ที่คิดยังเป็นสัตว์นะ ไปหั้นเด้ นี่แหละจึงบอกว่ามันดีแล้ว บ่มีผู้ใดบรรลุมาแล้วจั่งมาบวชเด้ ก็มีแต่ปุถุชนคนหนาๆนี่แหละ เดินทางเข้าสู่ปัญญาชนแน่ ปัญญาชนคือเห็นความจริงของชีวิต แต่ว่าบ่ทันได้ข้ามโคตรดอก เพราะว่าเห็นแล้ว อยู่ที่การฝึกของตนเอง มันจึงสิข้ามโคตรได้ โคตรของปุถุชน ข้ามโคตรแห่งความเป็นสัตว์ ฝึกไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยตั๊ว ทุกคนมีอนาคตเดียวกัน ตายทิ้งทั้งหมด ไม่เหลือ แต่ว่าสิ่งที่ยังติดอยู่ในใจของเฮาเอง จิตวิญญาณ จิตเป็นที่ศูนย์รวมสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่ตัวเองได้กระทำเอามาแล้ว จิต สัญญา เวทนา สังขาร ความรู้สึก นั่นแหละคือจิต คืออันเดียวกัน นั่นแหละ มันรวมอยู่ในจิต เลยเว้าสั้นว่าจิตก็ได้ ว่าใจก็ได้ ถ้าเฮาบ่สละออกในความอยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น ถ้าเฮาบ่มาฝึกหัดตนเอง อนาคตคือเกิด อนาคตคือแก่ อนาคตคือเจ็บ อนาคตคือตาย นั่นคืออนาคตของสัตว์ทั้งหลาย แต่ว่าผู้เห็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ผู้เห็นหนทางแห่งความพ้นจากความเป็นสัตว์ ก็คือเห็นความคิดที่มันปรุงแต่งไปนี่แหละ คนเฮาทุกข์เพราะว่าความคิด ถ้าผู้ใดหยุดคิดได้ ทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน นั่นแหละ พอ